สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว มาในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์ กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองห้าหกศูนย์ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองห้าหกศูนย์ จะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ใครที่ตกงานหรือว่ารองานอยู่ หรือกำลัง ยื่นใบสมัครงานใหม่ไปแล้ว ในขณะที่คุณยังทำงานอยู่อยู่ที่เดิมนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานหรือจะได้รับการตอบรับที่ดีกลับมา ส่วนท่านที่ทำงานอยู่แล้วในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ชาวลัคนาราศีกันย์ชะตาชีวิตในช่วงเดือนมิถุนายนจะเต็มไปด้วยความขัดแย้ง จะเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เต็มไปด้วยปัญหา และถ้าเป็นสงครามก็ถือว่าคุณแพ้ แพ้หมายความว่า คุณจะถูกลุมกินโต๊ะจากผู้ร่วมงานหรือคุณจะต้องทนไปทำงานกับสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ทั้งๆที่คุณเองนั้นหมดใจให้กับสถานที่ตรงนี้ไปแล้ว บ่งบอกถึงความขัดแย้งในลักษณะที่ยอมหักไม่ยอมงอ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นให้ระวังอารมณ์ของตัวเองให้มากๆครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนั้นมันเต็มไปด้วยความขัดแย้งจริงๆ แล้วก็ เอ่อ ถ้าคุณมีความคิดจะเปลี่ยนงาน ผมบอกไปแล้วนะครับว่า ไม่ว่าคุณอยู่ที่เดิมแล้วคุณกำลังยื่นเรซูเม่ไปยังที่ใหม่ หรือคุณกำลังสมัครที่ใหม่ไว้ก่อนหน้านี้แล้วมีโอกาสจะได้รับ การตอบรับที่ดีกลับมา แล้วก็เพ่นแม่งเลยครับ ไปให้มัน ไกลๆจากสภาวะแวดล้อมที่คุณเองไม่มีความสุขกับงานที่คุณทำอยู่นะครับ ชาวลัคนาราศีกันนั้นให้ระวังเรื่องของการขับรถขับรา แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุนิดหนึ่ง ระวังการขับรถไปเฉี่ยวชนหรือข้าวของอะไรก็ตามที่เป็นของคุณอย่าให้ใครหยิบยืมไปใช้เด็ดขาด เพราะมันจะก่อปัญหาที่ยุ่งยากให้กับตัวคุณ เขาจะทำให้คุณมีเรื่องเสียเงิน หรือข้าวของแตกหักเสียหายสูญหาย นี่คือสิ่งที่จะต้องระมัดระวัง ส่วนในเรื่องความรักนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกัน ผมจะบอกให้ท่านฟังตรงนี้ จริงๆดาวพฤหัสมันทับดวงคุณอยู่นะครับ เอ่อ มันมาจากเจ้าเรือนคู่ครองของคุณเอง แล้วก็ทับตำแหน่งดวงของคุณอยู่ ส่วนดาวศุกร์ก็ได้ย้ายจากการที่เล็งดวงคุณอยู่ไปอยู่ในภพอีกภพหนึ่งเขาเรียกภพมรณะ และดาวอังคารก็ย้ายจากราศีพฤษภไปสู่ราศีมิถุน ในช่วงมิถุนายนเนี่ยนะครับ ก็ให้คุณระมัดระวังเรื่องของสัมพันธภาพสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ระวังสัมพันธภาพที่เปราะบาง ถ้าใครมีปัญหากับคนรักมาก่อนหน้านี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องระมัดระวัง มันจะนำไปสู่ความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันยิ่งขึ้น ถ้าคุณใช้อารมณ์เป็นเครื่องตัดสิน มันไม่ใช่การขัดแย้งธรรมดาครับ มันนำไปสู่การมีปากมีเสียง การเข้าใจผิดกัน แล้วก็อาจจะใช้คำพูดแรงๆ ขึ้นไอ้ขึ้นอีหรือยิ่งกว่านั้น นะครับ เป็นช่วงที่คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดให้มากๆ มันเป็นความสำคัญมากๆ ถ้าใครมีปัญหามาก่อนหน้านี้ ช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะพบจุดจบในเรื่องของความรักหรือครอบครัว สำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงเดือนมิถุนายนปีสองห้าหกศูนย์ สิ่งที่ผมจะแนะเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกัน บางคนมีคู่อยู่ แต่ว่าความรักมันเดินต่อไปไม่ได้แล้ว รักมันหมดอายุ แต่คุณก็ตัดใจ คืออาจจะด้วยความจำเป็นหรือภาวะบางอย่าง เช่นอาจจะมีลูกด้วยกัน หรือว่ามีทรัพย์สินบางอย่างร่วมกัน ทำให้มันเดินหน้าไม่ได้ ถอยหลังไม่ได้ แต่ช่วงเดือนนี้แหละครับ มันเป็นช่วงเดือนที่แปลก มันจะมีเรื่องของการพูดคุยบางอย่าง ก็ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอกับสถานการณ์ตรงนี้แล้ว และก็จะต้องมีการพูดคุยกัน ให้นึกถึงคำที่ผมบอกนะครับว่าให้เลือกเอาความสบายใจมากกว่าเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เพราะถ้าถ้าคุณไปยึดติดกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ มันจะไปไม่ได้ คุณเองก็จะติดหล่มและไปไม่ได้ อันนี้คือนัยยะสำคัญ ย้ำอีกครั้ง ใครที่มีสัมพันธภาพกับคู่ครองคนรักมา แล้วมันถึงจุดแตกหัก คือรักมันหมดอายุ แต่มันยังเลิกไปไม่ได้ ไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของบุตรบริวารหรือไม่เรื่องของทรัพย์สินที่มีร่วมกัน ให้เลือกเอาความสบายใจเป็นหลักมากกว่าเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุยและจูนกันได้ อันนี้ผมยินดีนะครับ แต่เราดูกันตามดวงแล้วช่วงเดือนมิถุนายน ท่านที่มีปัญหาดังกล่าวนั้น มันเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าคุณต้องอดทนและใจเย็น พยายามอย่าไปยั่วอารมณ์ฝ่ายตรงข้าม หรือถ้าเกิดเขายั่วอารมณ์คุณ คุณก็พยายามนิ่งให้มากที่สุด เพราะว่าความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกันนะครับ มันเป็นช่วงที่ผมจะใช้คำว่ามันต่างคนต่างที่จะอารมณ์ร้อน ฉะนั้นถ้าคุณสามารถที่จะคอนโทรลตรงนี้ได้ ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก และเดี๋ยวปัญหามันก็จะผ่านพ้นไปนะครับ สุขภาพร่างกายก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัว เรื่องของอาหารการกิน แล้วก็เรื่องของหัวเข่าหรือขาสำหรับชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน กับผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนนะครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกันกับชะตาชีวิตในช่วงเดือนมิถุนายนปีสองห้าหก